เซลฟี่หน่อย กี่ขวบครับ 7 ขวบ อันนี้กี่ขวบครับ 8 ขวบ โอ้โห วิ่งหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้วิ่งครับ ได้เหรียญทุกคนเนาะ บ๊ายบาย โอเค
ขอบคุณทุกท่าน
คลองลานเทรลรันนิ่งนะครับกำแพงเพชรของเรานี่เองนะครับ ดูบรรยากาศสภาพผมเป็นยังไงนะครับ โอ้โห เกือบไม่รอดนะครับ ไม่ได้วิ่งเขานานนะครับ
จับมือไว้ แล้วไปด้วยกัน
มีมิตรภาพเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับ งานถือว่าดูแลดีนะครับ ทีมงานเป็นกันเองนะครับ ท้องฟ้าสดใสแดดไม่มี
มาวิ่งบ่อยไหมระยะเนี้ย
บ่อย
บ่อยเลยเหรอ 11 โลเคยวิ่งไกลกว่านี้ไหมไม่เคย
เคยแต่วิ่ง5 โล
5 โลแต่วิ่งบ่อย อายุ 9 ขวบนะครับนี่แข็งแรงมาก เพื่อนๆมาวิ่งบ้างไหมเพื่อนๆเรา
มา
อยู่ปออะไรแล้วครับเนี่ย
ป.3 ครับ
ป.3 ครับ มีเพื่อนมาด้วยครับเห็นไหม 3-4 ตัว
ตอนแรกเหมือนจะเป็นศัตรูนะครับ ดูไปดูมาเป็นมิตรซะงั้นนะครับ วิ่งตามน่ารักเชียวนะครับ อากาศดีนะครับ ช่วงเวลาประมาณตี 5ถึง9โมงเช้า ท้องฟ้าสดใสพระอาทิตย์ขึ้นหรือเปล่าเนี่ยเห็นหรือเปล่านะครับ จุดชมวิวกิ่วงวงช้างนะครับ ใครอยากเห็นบรรยากาศ ใครอยู่กำแพงเพชรไม่มาถือว่าพลาดแน่นอนนะครับ เช้านี้อากาศสดใสนะครับ 18 องศาหนาวมากนะครับ ทีมงานพวกเราเตรียมตัวพร้อมทำอะไรถ่ายรูปก่อนเลยสิ่งแรก เพราะว่านักวิ่งยังไม่มาไง สตาฟมาก็ถ่ายรูปเล่นกัน โอ้โห รูปเต็มเลย ผมบอกเลยผมได้รูปเยอะมากนะครับ พิธีกรก็โพสเป็นยังไงครับ พิธีกรก็เอาด้วยเหมือนกันนะครับ ดูคนเริ่มมาละนะครับเขานัดกันตี 5:30ปล่อยตัว พวกผมมาตั้งแต่ตี 4ครับพี่น้องนะครับเนี่ยแหละนะครับ ถ้าจะเป็นทีมงานถ้าจะเป็นฝ่ายสตาฟเนี่ยต้องตื่นเช้านะครับ นอน5ทุ่มเที่ยงคืนนะครับ3ชั่วโมงตื่นปาต้องโกก็มาลองดูอาหารนะครับ น้ำเต้าหู้นี่ผมกินไป2แก้ว ยังไม่ร้อนเลยนะครับ กินไป2แก้วก็ประคองประคองไปก่อนดูสภาพผม ผมจะบอกว่าน้ำไม่อาบเหมือนเดิมนะครับ ทาครีมล้างหน้าแปรงฟันออกมา มันเช้าครับ เอาเวลาไปนอนดีกว่านะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันวิ่งเสร็จเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ หนาวจนผมต้องใส่ชุดเลยนะครับ ดูพี่ๆเขาพร้อมไหมนะครับ โอ้โหนะครับ ผมชอบนะอากาศเย็นมากเลย จริงๆ อากาศแบบนี้วิ่งได้50ยังได้เลยนะครับอันนี้ถ่ายรูปแล้วก็ปริ้นรูปแจกด้วยนะ งานดีมากนะครับ คนเริ่มทยอยมาละนะครับ เขาจะมีเสื้อของจังหวัดน่ารักผมขอเขาถ่ายมา เสื้อจังหวัดกำแพงเพชรกำแพงเพชรมาราธอนมั้ง น้องๆใส่น่ารักมากนี่เป็นนางแบบเลย เป็นไงครับ เดี๋ยวจะเริ่มมีการวอร์มแล้วนะครับ วอร์มร่างกายอบอุ่นร่างกาย แล้วก็คนเริ่มเยอะ
ผมในนามของเทศบาลตำบลคลองลานพัฒนานะครับ ได้ร่วมกับทางการท่องเที่ยวนะครับ จัดกิจกรรม รวมทั้งอุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับ ถือว่าวันนี้เรามาจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวที่หลาย ๆ แห่งนะครับ โดยเฉพาะน้ำตกคลองลาน แล้วก็
แล้วก็สนุกสิครับ โอ้โห คนมาแบบนี้นะครับ อากาศแบบนี้มันต้อง warm ให้ร้อนไง พอไม่ warm เนี่ยผมใส่เสื้อกันหนาวไม่ถอดเลยอะก็คือมันหนาวมากนะครับ มันหนาวกว่าเชียงรายอีกนะ โอ้โห นี่ก็เริ่ม warm แล้วน้องพา warm แล้วผมต้องพยายามยืดผมยืนข้างๆคุณลุงเลย เอาให้ร้อนในร่างกายนะครับ ยกซ้ายยกขวาขยับนะครับ เด็กๆก็ใส่ชุดมาต้อนรับน่ารักมากเลย เดี๋ยวผมวิ่งเข้าเส้นชัยเดี๋ยวมาถ่ายรูปนะครับ
ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับ 11K นะครับ
นี่เป็นการใส่แตะพี่หมอวิ่งขึ้นเขาครั้งที่ 2 ของผมนะครับ ครั้งแรกวิ่งกับพี่โจ้ดอดอที่เชียงใหม่นะครับ ระบมไป 3 วัน ครั้งนี้เหยียบก้อนหินดังจึ๊กนะครับ ตอนแรกคิดว่าเลือดซิบละ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ นักรบย่อมมีบาดแผลดูทาง trail ก่อนนะครับ อันนี้ยังไม่ถึง 2 โลเลยนะครับ 2 โลแรกเนี่ยสูงปี๊ดเลยนะครับ ลองดูแต่ละคนเป็นยังไง เด็กๆที่ไม่เคยเดินขึ้นเนี่ย เขาก็จะเหนื่อยนะ ต้องค่อยๆเดิน ต้องไม่ speed ครับ ค่อยเป็นค่อยไป เราต้องรักษา pace ของเรา เราไม่ต้องไปตามใครนะครับ แล้วก็อันตรายก็คือก้อนหิน เราต้องมองอยู่ข้างหน้านะครับ ไม่ต้องมองนู้น มองตรงนี้ ค่อยๆมองนะครับ ไม่สามารถวิ่งไปถ่ายคลิปไปได้ ไม่อย่างนั้นสะดุดเหมือนผมไง อันตรายมากๆนะครับ ถ้าไม่มีที่กั้นข้างๆตกเขาเลยนะ เพราะฉะนั้นความสนุกก็มี ความอันตรายก็มี ต้องวิ่งแบบมีสติสำหรับผมถือว่าเป็น trail ที่ไม่ยากนะครับ ก็ส่วนมากเป็นทางที่ดีนะครับ ก็จะมีพี่ๆ staff เคลียร์เส้นทางให้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีทางช่วงแรกเนี่ย2โลแรกยากสุดแล้วที่เหลือไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ พอถึงจุดชมวิวนะครับ ก็ประมาณนี้ ถ้าเราวิ่งขึ้นเร็วเราก็จะไม่เห็นพระอาทิตย์เราก็ต้องรอแป๊บหนึ่งผมมากับเด็กคนนี้ครับมาด้วยกันนะครับ เด็ก 9 ขวบ ส่วนผมเนี่ย34 ขวบครับ
นี่5 ขวบนะครับเนี่ย โอ้โห นี่
ไปเช็คก่อนแล้วค่อยมานั่งไปไหวไหมลูก
ผมว่า 9 ขวบเก่งแล้วนะครับ 5 ขวบก็มา คุณพ่อพาวิ่ง 11 กิโล น้องถามผมตลอดว่าเมื่อไหร่จะถึงพี่ เมื่อไหร่จะถึง เป็นยังไงคะ ไม่ธรรมดานะเนี่ย จากจุดตรงนี้นะครับ เรารอดูพระอาทิตย์ขึ้นประมาณ 15 นาทีนะครับ อีกฝั่งหนึ่งมันก็จะเห็นน้ำตกด้วยนะ แต่กล้องผมมันได้แค่เนี้ยมันไม่ค่อยชัดมากนะครับ ผมซูมไปละ เห็นเป็นเส้นๆเล็กๆอ่ะ มันต้องใช้แบบระดับซูม super zoom เนี่ยได้แค่เนี้ยนะครับ เดี๋ยวลองดูบรรยากาศคร่าวๆ พอดูได้อยู่นะครับเนาะ
6:30นะครับ รอพระอาทิตย์ขึ้น ยังไม่ขึ้นเลยนะครับ มีแต่แสง แสงสวยฝั่งนี้เป็นพระอาทิตย์ฝั่งนี้เป็นน้ำตก
เดี๋ยวพอนะ ก็ลงข้างล่างแล้วผู้ใหญ่บ้าน นักวิ่งก็ช่วยพี่เขา
จริงๆเป็นสนามที่ไม่ยากมาก แล้วบางทีก็เป็นทางเป็นซีเมนต์แล้วก็เป็นทางเป็นหินเป็นทราย ต้องใส่รองเท้าเทรลไม่งั้นลื่นนะ ต้องระวังนิดหนึ่ง ต่อให้เป็น 5 โล 11 โลก็ตาม ก็ค่อนข้าง ความปลอดภัยสำคัญเหมือนกัน
ก็มัวแต่ถ่ายเนี่ยแหละครับ หัวก็เลยเกือบแตกนะครับ จะลื่นอยู่แล้วเพราะมันมีทรายอยู่นะเนี่ย เพราะฉะนั้นนี่คือตัวอย่างที่ไม่ดี นะครับ ถ่ายเล่นๆได้อย่าไปถ่ายวิ่งตลอดทางไม่ไหวนะ ต้องมีอุปกรณ์ safety นิดนึง นะครับ นี่คือคร่าวๆเลยผมให้ดูมีดอกกระเจียวด้วยนะ ผมดูถ่ายมานะครับ พี่ๆเขาจะเป็น sweeper เขาจะเก็บริบบิ้นแล้วก็เก็บขยะ นะครับ เป็นคนสุดท้ายรอคนสุดท้าย นะครับ กิ่วงวงช้างผ่านไปได้ด้วยดี นะครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูนี่เป็นทางถนนละ นะครับ ผมเจอแก๊งน้องหมาละ เป็นไง เป็นไง นี่คือ 10 คนสุดท้ายนะครับ น้องหมามานะครับ ผมคุยแป๊บนึง ทำความเข้าใจก่อน ตอนแรกเขาก็ไม่เดินเข้ามา เพราะผมเรียกเขาเข้ามาเลย นะครับ ถ้าเราทำท่ากลัวเขาจะวิ่งเข้ามาหาเรา เราต้องแบบค่อยๆคุยก่อน นะครับ ห้ามกลัว ใจสู้นิดนึงนะครับ มีวัดด้วยนะ สวยเหมือนกันนะครับ สาธุด้วยนะครับ ก็ กำแพงเพชรนี่ไม่ได้ไปเที่ยววัดเลยนะเนี่ย จริงๆ พ่อผมเกิดที่นี่นะ แล้วก็อยู่ใกล้ตรงนี้ด้วยนะเนี่ย นี่ครับ นี่ผมวิ่งกับอินฟูท่านหนึ่ง นะครับ พี่น้ำหวานก็เลยวิ่งไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเขาจะช่วยถ่ายคลิปให้เราก็ถ่ายเขาสลับกันไปสลับกันมานะครับ อันนี้คือแก๊งคุณแม่ คุณแม่เนี่ยรอคุณลูก1คนแล้วก็หลาน1คน นะครับ ดูบรรยากาศเริ่มสว่างละ อันนี้น่าจะเริ่มประมาณ 7 โมงกว่าละนะครับ วัดเทพพัฒนาราม นะครับ เริ่มสวยไหมวิวเริ่มมาพระอาทิตย์เริ่มขึ้นนะครับ ท้องฟ้าตัดกัน2สี อยากดูอะไรครับ อยากดูป่าไหมหรืออยากดูแม่น้ำลำธาร นะครับ หรืออยากดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ต้องการอะไรบอกได้เลยเดี๋ยวผมเนรมิตได้หมดเลย นะครับ อันนี้สะพานตรงไหนก็ไม่รู้ นะครับ วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ประคองกัน2คน ตอนแรกเราจะวิ่งแค่5โลแล้วก็ลัดไปที่เส้นชัย สรุปวิ่งไปวิ่งมาผิด นะครับ ได้11โลเต็มๆเลย นะครับนะครับ ดูบรรยากาศเป็นยังไงครับ ท้องฟ้าสวย ภูเขาก็สวย อันนี้มาทางหินละนะครับ เป็นยังไงครับอันนี้ลื่นนิดนึง นะครับโดนฝุ่นเยอะนะครับ ลองดูผมเริ่มเจอเด็ก1คนนะครับ เด็กมีปัญหาหมดแรงนะครับ คุณยายวิ่งหนีไปละ เราก็ต้องประคองก่อน จริงๆเราชอบคุยกับเด็กเนี่ยสนุกดี นะครับ น้องบอกว่าเมื่อไหร่จะถึงครับ อีกไกลไหมผมก็บอกอีก2โลอีก2โลไม่ไกลหรอกครับ ให้กำลังใจไปก่อนนะครับ
มาวิ่งกี่ครั้งแล้วครับ มาวิ่งกี่ครั้งแล้วครับ มาวิ่งบ่อยไหมระยะเนี้ย
บ่อย
บ่อยเลยเหรอ11 โลเคยวิ่งไกลกว่านี้ไหม ไม่เคย
เคยแต่วิ่ง5 โลแต่
5 โลแต่วิ่งบ่อย อายุ9 ขวบนะครับนี่แข็งแรงมาก เพื่อนๆมาวิ่งบ้างไหมเพื่อนๆเรา
มา
ก็คือเราหนึ่งเดียวในตองอูเลย อยู่ปอะไรแล้วครับเนี่ย
ป.3 ครับ
ป.3 ครับ น้องเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายวิ่งไวกว่าเราอีก วิ่งได้กี่โล
5 โล
ก็คือเราแพ้น้อง น้องกี่ขวบ
4 ขวบ
4 ขวบเรา 9 ขวบ
ขึ้นนี่ก่อนนะครับ ขึ้นไปนี่ก่อนนะ ลงเขาลูกนี้ขึ้นลูกนี้แล้วก็มาลงตรงนี้ครับ
เนี่ยต้องตัด
ความสนุกก็คือการที่ได้เจอพี่ๆนี่แหละนะครับพี่ๆที่เป็นสตาฟก็เป็นนักวิ่งเหมือนกันนะ เราได้เจอเราได้พูดคุยกันสนุกมากนะครับพี่ๆทุกคนก็เขาจะให้กำลังใจกัน นะครับใครที่ไม่เคยรู้จักใครที่ไม่เคยวิ่งเราก็จะแลกเปลี่ยนความรู้กันสนุก นะครับอันนี้มาทางดินละเป็นไงฮะมีทุกครบรูปแบบเลยถ้ามือใหม่สำหรับ11โลเนี่ยผมถือว่ากำลังพอดีนะ ไม่ยากไม่ง่ายจนเกินไปนะครับดูสภาพผมก่อนนะครับควรตัดผมนะผมว่านะแต่ผมไม่รู้จะตัดทรงอะไรผมก็ปล่อยไปก่อน นะครับเขาเรียกว่าปล่อยเซอร์อีกนิดนึงจะเป็นโจรละถ้ามีหนวดนี่ก็คือโจรเลย นะครับดูเป็นยังไงครับโอ้โหทางดูทาง นะครับแต่พี่หมอคู่เดียวเอาอยู่ นะครับจะฝนจะร้อนจะหนาวได้หมดแต่วิ่งบ่อยๆไม่ไหวนะระบมเหมือนกันนะเนี่ย นะครับที่ผมมากับ buddy เนี่ยมาด้วยกันตลอดทางเลยนะเนี่ย9 ขวบ
จับมือไว้ แล้วไปด้วยกัน
เหมือนจะไม่มีวันจะพลาดไปเป็นไงฮะร้องเพลงก็มานะครับมันเริ่มเหนื่อยละตอนนี้ทางไป11โลละนะครับผมรู้สึกว่าผมถ่ายรูปเยอะมาก นะครับแต่ผมไม่ได้โหลดอะไรเลยขนมไม่ได้กินกินน้ำไป2แก้วนิดนึง แล้วก็กินปีโป้ไป1อันนะครับไม่ได้เหนื่อยแต่อยากกิน
ไม่มีใครเร็วกว่าผมแล้วผมว่าตอนเนี้ย ผมเร็วสุดละเชื่อปะล่ะเพราะว่าผมวิ่งอยู่คนเดียว
จะวิ่งก็ได้จะเดินก็ได้นะครับไม่มีใครบังคับเราเลยเราเป็นนายตัวเอง เราทำตาม step ตัวเองเลยเพราะฉะนั้นสนุกสนุก joy ๆไป นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจนะผมไม่รู้ว่าผมถ่ายกี่นาทีผมก็ปล่อยยาวเลย นะครับจะ20นาทีจะ15จะ10นาทีได้หมดผมไม่ค่อยซีเรียส นะครับผมเน้นดูเพราะส่วนมากผมชอบบันทึกเหตุการณ์ที่ผมชอบอยู่แล้วเอาไว้ดู นะครับปีหน้ามาใหม่มันก็จะไม่เหมือนเดิม
มัวแต่ถ่ายแล้วก็ตกเขาเคยเห็นไหมฮะ แล้วก็ตกเขาไปเลย ฮะ
อยู่
อย่าทำท้ายเหนื่อยจ้า
ถึงแล้ว หายเหนื่อย ธรรมชาติบำบัด
รับนักกีฬาคนสุดท้ายของเรานะ
ครับผม
นั่นแปลน่ารัก
แนะนำเกียรติยศโค้ชมาร์คครับ
นี่ขนาดพิธีกรใส่นมสมัยทัส
ปทุมธานีกี่ท่านครับมากี่ท่านเนี่ย
ขออนุญาตสองคนนั้นทำไมหน้าตาเหมือนคนอยู่ต่างประเทศจังเลยคนกำลังเดินมา Where you come from?
ไม่มีอะไรเกินความสามารถนะครับ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้นะครับ เห็นผมถึงใช่ไหมน้องก็ถึงเหมือนกันนะ ทุกคนที่ผมวิ่งผ่านถึงหมดเลยนะครับ เก่งมากๆนี่ผมนั่งกินก๋วยเตี๋ยวดูเป็นไงฮะอือหือนี่5 ขวบนะเนี่ย เป็นไงครับ ไม่ธรรมดานะเนี่ยนะครับโอ้โหมากับพ่อแม่เก่งมากๆเลยนะครับ ผมคิดถึงที่บ้านผมเลยก็คือพ่อแม่ผมก็เป็นตัวอย่างเหมือนกันที่ทำให้ผมออกกำลังกายทุกวันนี้นะครับเอาดูนะครับ แก๊งสุดท้ายคนสุดท้ายเป็นยังไงครับ มาพร้อม sweeper เลยนะครับ ทุกคนเขาก็จะให้กำลังใจเสมอ เพราะฉะนั้นลงมือทำดีกว่าครับ
รัก
มาเลยครับ
ไปด้วยดีขอให้ทุกคนสุขภาพ
เป็นการจบปีใหม่ที่น่าประทับใจจริงๆนะครับ นี่ได้เป็นงานวิ่งสุดท้ายของปีนี้ของผมละนะครับ ปีหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ นี่เป็นสินค้าโอท็อปของชาวบ้านเขาเอามาขายกันนะครับ ถามว่าผมซื้ออะไรไหม ผมคิดไม่ออกเหมือนกัน ผมก็เลยจัดมะละกอไป 2 ลูกนะครับ กินไปเลย 2 ลูกนะครับในดูอุปกรณ์ต่างๆ มีหมดเนี่ยเขาก็นั่งปอกให้ผมเนี่ย ผมอยากกินไงนะครับ ถ่ายคล่องเลยทีเดียวนะครับ นี่คือบรรยากาศของเหล่าพี่ๆของผมทั้งหมดนะครับ ก็จบภารกิจนะครับสำหรับคลองลานนะครับ 2024 นะครับ การวิ่งเทรลเล็กๆ ขากลับเราก็จะแวะคาเฟ่นะครับ คาเฟ่แกะไหม แกะหรือแพะเนี่ย พี่เสื้อสีน้ำเงินเนี่ยแหละเป็นคนชวนผมมาทั้งหมดเลย
คาเฟ่ที่มีแกะ
ทุกคนให้ความสนใจ แต่น้องไม่สนใจเรา ผมก็เลยลองสัมภาษณ์ดู ดูซิว่ามีใครจะคุยกับผมบ้างไหม
คาเฟ่ที่มีแกะเต็งเต็งถ่ายรูปกันหน่อยเร็ว มองกล้องหน่อยเร็วลูก ถ่ายรูปกันหน่อยครับ ถ่ายรูปกันหน่อยครับเร็ว มัวแต่กินนะ แต่ละครัว
กระบองเพชรก็กินเหรอครับ
น้องพยักหน้าด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าผมคิดไปเองใช่ไหมครับ โอ้โห ตกใจเหมือนกันนะเนี่ย ลองสั่งชาเขียวปั่นสักแก้วหนึ่ง ถ้าคาเฟ่ดีชาเขียวจะอร่อยนะครับ โดนไป 90 บาท พี่ๆเขากินกาแฟ 2 แก้ว เดี๋ยวเราแยกย้ายกันตรงนี้นะครับ ขับรถกลับไปประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะครับ ถ้ารถไม่ติดนะครับ ขอบคุณทุกคนที่พามาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ เป็นไงลิ้นพันละนะครับ ไว้เจอกันใหม่ละกันถ้ามีโอกาสนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งใจเดินทางให้ได้ละกันนะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆ ขอบคุณทีมงานคลองลานด้วยครับ